สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาดูกัน วันนี้คุณครูปุ๋ยมีอะไรมาให้เด็กๆดูด้วย เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันคืออะไร มองออกไหมเอ่ย มันคือรูปทุเรียนค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณครูปุ๋ยจะมาสอนการติดปะกระดาษสีลงในภาพทุเรียนนะคะ วันนี้ไม่ได้มาสอนระบายสี ไม่ได้มาสอนวาดรูปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดปะกระดาษสีเนี่ย มีวิธีทำยังไง และจะออกมาสวยขนาดไหน อย่างแรกมาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ คุณครูจะนำกระดาษสีเหลืองและสีเขียวใส่ไปให้ในซองการบ้านด้วย เห็นไหมเอ่ย เด็กๆเห็นกันหรือยัง ถ้ายังไม่เห็นรีบไปดูเลยนะคะ คุณครูจะใส่ไปให้เป็นแบบนี้เลย นี่เป็นถุงกระดาษแบบนี้เลย อันนี้คือกระดาษสีที่เราจะติดลงไปในรูปภาพนะคะ เสร็จแล้วต่อไปสิ่งที่สำคัญเลยคือ กาว เด็กๆนำกาวอะไรก็ได้ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ นำมาใช้ได้เลย และเดี๋ยวเราก็จะนำกระดาษ อันนี้ติดกับกาวแล้วก็ติดลงไปเลยค่ะ คุณครูก็นำ เศษกระดาษที่คุณครูเตรียมไว้ให้ เทลงไปในถ้วยนี้นะคะ จะได้หยิบจับง่ายๆเนาะ และเสร็จแล้วคุณครูก็นำ กาวนี่เทลงไปในถ้วยเล็กๆ เพื่อเราจะได้ใช้มือเนี่ยจิ้มกาวแล้วก็ทาลงกระดาษสีแล้วก็แปะแบบนี้จะได้สะดวกขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ เด็กๆดูนะคะ อย่างแรกเลย ครูปุ๋ยก็จะ เลือกดูว่าเราจะติดที่ลูกทุเรียนก่อน หรือว่าเราจะติดที่เปลือกทุเรียนก่อนเด็กๆคะ เปลือกทุเรียนเนี่ยสีอะไรคะ สีเหลืองใช่ไหม หรือว่าจะสีเขียว สีเขียวค่ะ เปลือกทุเรียนต้องเป็นสี เขียว เดี๋ยวเราจะนำ กระดาษสีเขียวขึ้นมาก่อน และเสร็จแล้วคุณครูก็จะเอามือข้างนึงเนี่ยแตะเข้าไปที่กระดาษ แตะกาวก่อนนะคะ แล้วก็แตะเข้าไปที่กระดาษอย่างนี้ทา เสร็จแล้วก็นำไปแปะเลย แปะตรงเปลือกทุเรียน เพราะว่าเปลือกทุเรียนเป็นสี เขียว ต่อไป สีเขียวเหมือนเดิม คุณครูก็ จะนำกาวทากระดาษอย่างนี้ แล้วก็แปะไปเลย ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่แปะไปเลย เสร็จแล้วก็หยิบขึ้นมาอีก เด็กๆคะเวลาจุ่มกาวนะคะ ให้ปาดตรงนี้หน่อย ไม่นั้นกาวมันจะเยอะเกินไปนะคะ มันจะทำให้งานเราเนี่ยฉ่ำไปด้วยกาวแล้วเดี๋ยวมันจะติดมือเรามันจะเละนะคะ คุณครูก็จะแปะลงไปเลย นี่ นี่ คุณครูปุ๋ยเลือกสีเขียวดูสีเขียว นี่ นี่ นี่ทาลงไปเลยค่ะ ติดเลย ติดลงไปเลย นี่ติดลงไป จุ่มกาวนิดนึงนะ ติดลงไปเลย นี่ชึบ ทากาวอีก ลงไปเลย สีเขียว นี่ ทากาวลงไปอีกยังมีกาวติดที่มือครูอยู่นะคะ เราก็จะทาลงไป ติดลงไปเลย แบบนี้ ติดไปแบบนี้ นี่ติดลงไปเลย เห็นไหมคะ นี่
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม โอจังมานูนอองตองแท้โอคือเป็นตะมันยกร่องแท่นนอ
ปาดเหลือใจ
โอคือมาใหญ่เอาหายแท้โอเห็นแล้วอยากได้ คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำ
น้ำหยังล่ะ
น้ำกะกะกะทิ หูบ่ว่าอายนั้นมักคนดี หูบ่ว่าอายแพ้ความข่าวจังสีแท้ดี เทิงขาละเทิงเงาเทิงใหญ่ลูกผู้ใดมาถือใจแท้นอ อันนั้นละมันละของแท้บอจากมูลพ่อหรือจากมูลแม่ เป็นหยังคือให้มาหลายแท้ ให้หลายจนหาใส่บ่ได้ เว้ามาละเป็นตาอายเหลือใจจนเก็บไปฝันคิดฮอดเจ้าได้กอดได้หอมได้ดอมดมได้ชื่นได้ชมได้ดมเจ้าได้หอดโอ้ย คือสิดีกันไปจังสี่ทุกอย่างได้ถอดเกือบยางในนาทงน้อยได้เก็บบักหอยมาก้อยกินกับเจ้า มือนี่ละเสียวเขาคือเล่า ไปไปไปหาแนวมาเบา ทำแม่ โอคือมาใหญ่เอาหายแท้โอเห็นแล้วอยากได้ คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำ
น้ำหยังล่ะ
น้ำกะกะกะทิ หูบ่ว่าอายนั้นมักคนดี หูบ่ว่าอายแพ้ความข่าวจังสีแท้ดี เทิงขาละเทิงเงาเทิงใหญ่ลูกผู้ใดมาถือใจแท้นอ อันนั้นละมันละของแท้บอจากมูลพ่อหรือจากมูลแม่ เป็นหยังคือให้มาหลายแท้ ให้หลายจนหาใส่บ่ได้ เว้ามาละเป็นตาอายเหลือใจจนเก็บไปฝันคิดฮอดเจ้าได้กอดได้หอมได้ดอมดมได้ชื่นได้ชมได้ดมเจ้าได้หอดโอ้ย คือสิดีกันไปจังสี่ทุกอย่างได้ถอดเกือบยางในนาทงน้อยได้เก็บบักหอยมาก้อยกินกับเจ้า มือนี่ละเสียวเขาคือเล่า ไปไปไปหาแนวมาเบา ทำแม่ โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
ปาดเหลือใจ กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหา โทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็น เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานก็โทรกลับมา เอาละวะ เป็นเสียงคนอื่น ฉันเองแทบล้มทั้งยืน เมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนคุณคอพับ พับพับพับแฟนคุณคอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่อง
นี่ค่ะครูปุ๋ยก็ติดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะครูปุ๋ยพยายามติดให้มันทับสีขาวๆให้หมดนะคะ พอมันทับสีขาวๆหมดแล้วมันจะดูสวยมากๆเลย เดี๋ยวเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ก็นำไปตากให้กาวแห้งก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็อย่าเพิ่งไปโดนนะ เพราะว่าถ้าโดนแล้วเดี๋ยว มือที่เราเปิดกาวเนี่ยมันจะไปเปิดแล้วกระดาษอาจจะติดมือเราขึ้นมา หรือว่ามือเราดำไปโดนเงี้ยมันก็อาจจะดำเดี๋ยวเราเอาไป ตากลมก่อนนะคะ มันจะได้แห้ง โอเคค่ะ ถ้าเด็กๆทำกิจกรรมที่ครูปุ๋ยสอนวันนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูกันด้วยนะคะ คุณครูอยากจะเห็นว่าใครทำสวยขนาดไหน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย